วันนี้ช่อง Car Review จะพาทุกคนไปรู้จักกับรถแทรกเตอร์ดันดินยักษ์ใหญ่ระดับตำนานอย่าง Caterpillar D11 รุ่นปี 2025 ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องจักรก่อสร้างที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดของ Caterpillar ที่เคยมีมาด้วยขนาดที่ใหญ่โตมาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่ดุดันและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีระดับสูง Caterpillar D11 2025 โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ Cat C32 ที่ให้กำลังมากกว่า 850 แรงม้าและระบบเทอร์โบคู่ที่ให้แรงบิดสูงสุดในการทำงานหนัก ไม่ว่าจะเป็นงานดันดินในเหมือง หรืองานขุดขนาดใหญ่ก็สามารถจัดการได้อย่างง่ายดาย อีกทั้งยังมีระบบควบคุมอัตโนมัติที่ช่วยให้ผู้ควบคุมสามารถทำงานได้อย่างแม่นยำและปลอดภัยมากขึ้น สิ่งที่ทำให้ D11 รุ่นใหม่พิเศษกว่ารุ่นก่อนหน้าคือห้องโดยสารที่ออกแบบใหม่ทั้งหมด มาพร้อมกับเบาะนั่งปรับอุณหภูมิ หน้าจอแสดงผลดิจิทัลแบบสัมผัสและระบบกล้องรอบคันที่ช่วยให้มองเห็นได้รอบทิศทาง เพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในการใช้งาน อีกทั้งยังรองรับระบบเชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุมผ่านดาวเทียมเพื่อรายงานสถานะและประสิทธิภาพของเครื่องจักรแบบเรียลไทม์ ในด้านโครงสร้าง Caterpillar D11 ปี 2025 ได้รับการปรับปรุงให้มีโครงเหล็กที่แข็งแรงขึ้น น้ำหนักรวมทั้งคันอยู่ที่ประมาณ 112 ตัน ซึ่งถือว่าใหญ่และหนักมากแต่ก็ให้ความมั่นคงในการใช้งานทุกสภาพพื้นดิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่ยากลำบาก เช่นเหมืองหินหรือภูเขา ใบมีดด้านหน้าของ D11 รุ่นนี้ก็ถือเป็นจุดเด่นมีขนาดใหญ่พิเศษและสามารถปรับระดับได้ตามลักษณะของงาน ช่วยให้การดันดินหรือวัสดุต่างๆเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีระบบไฮดรอลิกที่ตอบสนองได้รวดเร็วและแม่นยำ ทำให้การควบคุมเป็นไปอย่างราบรื่นแม้ในงานที่ต้องการความละเอียด ราคาของ Caterpillar D11 ปี 2025 นั้นถือว่าอยู่ในระดับสูงตามคุณสมบัติ โดยราคาประมาณเริ่มต้นที่หลายสิบล้านบาท เหมาะสำหรับบริษัทรับเหมาก่อสร้างขนาดใหญ่ หรือบริษัททำเหมืองที่ต้องการเครื่องจักรที่ทั้งแข็งแรง อึดและประหยัดเวลาในการทำงาน โดยรวมแล้ว Caterpillar D11 ปี 2025 เป็นรถแทรกเตอร์ดันดินระดับพรีเมียมที่ออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในทุกสภาพงาน หากคุณเป็นสายเครื่องจักรหนักหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับเหมืองแร่ นี่คือหนึ่งในเครื่องจักรที่คุณควรมีไว้ในทีมอย่างแน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Review ของเราเพื่อรับชมรีวิวรถยนต์และเครื่องจักรรุ่นใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้สวัสดีครับ